ขอน้อมบูชา พระพุทธคุณแห่งเปรียญธรรม เหนือศีลเก้า และ ยอดกัลยาณมิตรทุกท่านครับ การเป็นมหาเปรียญธรรมที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ ต้องใช้ความเพียรอย่างพุทธวจนะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บันทึกไว้เป็นแปลความผิดเพี้ยนได้เลยแม้เพียงตัวอักษรเดียว พระคุณเจ้าทุกรูป จึงต้องเพียรรู้และใฝ่รู้ อย่างเอาชีวิตและธรรม ในถ้อยคำอันบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์ เพราะเพื่อหวังนำพาตน และสาธุชนทั้งหลาย ข้ามโทษโอฆะการบำรุง ยังเป็นการบำรุงรักษา และสืบทอดอายุของพระจากพระคุณเจ้า อีกทั้งปรารถนา ที่จะเห็นพระคุณเจ้าทุกรูป รุ่งเรืองใน ของมวลมนุษยชาติ สืบต่อไป
ประโยค 9 ทั้ง 76 รูปดูสิครับ วันนี้ท่านสง่างาม ถือเป็นความงดงามที่สง่าโองอาจทาง ต้องใช้ความภาคเพียรพยายาม
รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เจ้าอาวาสวัดชัยศรี ขึ้นรับโล่เกียรติยศ ขอกราบอาราธนาครับ สาธุ ลำดับต่อไปเป็นลำดับ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรวิมลมุนี เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ปทุมธานี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหินเกต พระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานี ขึ้นรับโล่เกียรติยศในโอกาสนี้ สาธุ ขึ้นรับโล่เกียรติยศในโอกาสนี้ ขอกราบอาราธนาครับ สา
สาธุ เรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมที่จะยังความสุข ความสำเร็จ ให้บังเกิดขึ้นแก่ตัวเราตลอดไป นับภพนับชาติไม่ถ้วน ขอให้ทุกท่านแผ่
เจริญพร วันนี้วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีมุทิตาสักการะผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค ประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีนี้เป็นปีที่ 36 ที่วัดได้จัดขึ้น โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ราชบัณฑิตท่านเป็นประธานสงฆ์ รวมทั้งมีพิธีถวายโล่เกียรติยศ และทุนการศึกษาแด่สำนักเรียนบาลีกว่า 70 สำนักเรียนทั่วประเทศ และถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 2,000 กว่าวัด รวมทั้งคณะสงฆ์ 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้